อ่าอ่ะพ่อลูกค่ะพี่
นี่คือมาสัมภาษณ์เพราะว่าเป็นพ่อลูกกันอย่างนี้ คือผมเนี่ยเป็นพ่อแค่ในละครในละครในละคร แล้วก็เป็นพ่อ
ใช่ใช่
ในความคิดใน flashback ด้วย
อ่า
แต่ว่าคนที่เล่นเป็นพ่อน้องพีคจริงๆอ่ะไม่ใช่เรา
ใช่ใช่
โอ้ยเอาไม่ขึ้นหรอกเงี้ย
ทำไมผู้จัดเขามาแล้วว่าเออพี่เกดเอาแก่ลงไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
เปล่าอันนี้คือพูดเอาเอง
พูดเลย
แต่ว่าขออาจจะมีขอไปแจมให้แบบว่าเหมือน
ใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่ในส่วนผมยังไม่ได้ถ่ายทำหรืออะไรนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีไปแจมสักหน่อย
ตัวจริงยังหนุ่มอยู่เลย
ดีมากพีคพูดได้ดี
ได้ครับ
พอรู้ว่าต้องมาเป็นลูกพี่เกดรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกโหต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่ เอาโอเคเคลียร์กันก่อนนะเคลียร์กันเอง
เราต้องยอมรับความจริงค่ะอ่ะ
ได้
อ่ะเราเล่นเป็นลูกคุณชายธราธรแล้วกัน
ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่ สำหรับคุณชายธราธรก็เป็นพี่ใหญ่
อืม ใช่ใช่
เนาะแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนอกรอบก่อนแล้วก็พูดคุยกันแหละ
เออ
ว่าเออยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่
ครับผม
ก่อนหน้าที่จะมาเจอที่กลัวคุณพ่อจะดุไหมคะ
กลัวครับกลัวแต่ว่าไม่ก็อาจจะอยู่ในละครแต่ว่าตัวจริงเขานิสัยดี
เออ จริงเหรอคะพี่เกด
เออ ผมตัวจริงผมน่ารัก
เออ
พี่อันนี้ยังไม่ได้เข้าฉากกับน้องเลย
แต่วันนั้นเหมือนเห็นถ่ายรูปด้วยกันที่พี่จ๋าลง
ใช่ไปเยี่ยมที่กองใช่ไหม
อ๋อใช่ วันนั้นน้องอ่ะถ่ายละครอยู่แล้วคือเผอิญว่าผมเล่นฟิตเนสที่นั่นพอดีแล้วก็เห็นกองพอดีก็เลยได้แบบไปทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยคุยกันยาว
แฟนๆก็เลยแซวเลยว่าพ่อลูกเจอกันแล้ว
เออใช่
ในละครในละครในละคร
ก็บอกแล้วเราก็แฮชแท็กแล้วว่าในละครในละครในละคร
เออ
อะไรอย่างนั้น
คือพอแบบถูกเรียกว่าเป็นพ่ออย่างเงี้ยความรู้สึกพี่เกดเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเอาจริงๆมันก็แบบ ขำๆแหละเราก็แบบว่า บางทีก็นั่งคิดนะเออว่ามาถึงจุดหนึ่งที่แบบว่านอกจากจะเป็นพี่แล้วก็ดูเป็นนักแสดงที่โตกว่าน้องๆหลายๆคนแล้วแล้วยังต้องเป็นพ่ออีกอะไรเงี้ย ก็เขินๆแล้วก็ก็เข้าใจได้นะแต่ว่าเราก็รู้แหละว่าในเรื่องของการถ่ายทำเรามันเป็นแบบรับเชิญอะไรอย่างนี้เออแต่ถ้าวันหนึ่งที่ต้องเล่นเป็นพ่อแบบจริงๆแล้วต้องมีลูกเนี่ย วันนั้นก็คงจะรู้สึกมากขึ้นกว่านี้เลย
ขนาดนี้ไหวไหมโตขนาดนี้ไหว
อะไรนะ
ลูกโตขนาดนี้
ไหมถ้าเกิดวันหนึ่งจะต้องเล่นจริงๆอ่ะ
เฮ้ยบ้าให้ผมเล่นเป็นพ่อแล้วพีคโตขนาดนี้ไม่ได้ <laughs> ผมต้องเป็นพ่อผมมีลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก่อน
ก็ได้ไง
มันยังไม่ชินเหรอตอนนี้คือมันยังไม่ชินเหรอครับมันยัง
ใช่
ยังไม่ได้
ปรับอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับพี่เกด
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้คือเคยเล่นเป็นพ่อแ
เออ
พ่อเด็ก
บบ
เล็กลูกเล็ก
น้อย
ลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆเวลาเล่นละครที่ต้องเล่นเป็นพ่อมันก็ต้องทำการบ้านเยอะนะครับเพราะว่าในความรู้สึกของคนที่เล่นเป็นพ่อแล้ว มีลูก ลูกน้อยตัวเล็กๆอ่ะมันความรู้สึกเราคนเราไม่ได้มีลูกจริงอ่ะมันก็แบบก็ยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้จุดที่ต้องเล่นเป็นพ่อจริงๆคงอีกนาน
อย่าง character ของชื่ออะไรนะในเรื่อง
อาศิระ
อาศิระ อาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกับคุณชายธราธรยังไงบ้าง
คือตอนที่เล่นคือพ่อชายกับพ่อจริงๆในเรื่องเนาะก็
อืม
มี detail ที่แบบเราคล้ายๆกันอย่างเช่นวิธีการพูดการนั่ง
พูดค้าไหมพูดค้าไหม
พูดค้า
เอ
<laughs> พูดค้าพูดค้า
อ นี่จุดขายจะบอกให้
พูดค้าพูดค้าสมัยนี้ก็พูดค้ากันด้วย
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เป็น
ค้าขาหน่อย
ผู้ชายที่แบบมีความอบอุ่นอะไรเงี้ยครับเป็นพี่ชาย
อืม
ที่คอยดูแลเหมือนกันเด๊ะเลยแล้วก็จะโดนแซวในละครว่าเออคุณชายธราธรเข้าสิงนะอะไรเงี้ย
อื
แต่
ม
spoil มากไม่ได้เดี๋ยวพี่จ๋าว่า
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ ภูมิใจไหมคะลูกชาย
ภูมิใจครับ
ถ่ายทอด DNA เรามา
ภูมิใจภูมิใจดีใจที่พีคมาเล่นเป็นนักแสดงเป็นลูกเรา
ดีใจเหมือนกัน คือพี่รู้สึกว่าแบบความที่แบบเป็นพ่อไม่ได้หมายถึงเป็นพ่อนะหมายถึงแบบมีพี่เกรทที่แบบเป็นพ่อของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรามันมีพลังนะ แล้วก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอันนี้จริงๆจากใจเลยจริงๆเลย
อืม ขอบคุณครับ
อย่างที่พี่เกรทจะไปรับเชิญจะได้เจอกับพีคไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยวกันเลย
อุบไว้ก่อนนะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนฮะ
เยอะ
ถ้าเจอกันเราต้องแบบมีเฮแน่ใช่ไหมพี่หรือยังไง
คงต้องเจอแหละเนาะ
เออ
เออ
ครับ
จะได้ของพี่เกรทเยอะไหมคะรับเชิญเยอะไหมคะ
คือจริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็มีพี่จ๋าก็มาคุยด้วยบ้างเลยครับแต่อันเนี้ยยังไม่ได้มีการ confirm อะไรนะแต่ถามว่าส่วนตัวอยากเล่นไหมเอออยาก
แฟนคลับอยากรู้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกนี่ชวนกันคุยเรื่องอะไรคะ
หมายถึงอะไรนะ
เจอกันครั้งแรกชวน
ตอนที่ไปเจอกันวันนั้นอะ
อ๋อเราเจอกันครั้งแรก
กันคุยเรื่องอะไร
แบบนอกรอบอะเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนั้นที่ไปเจอกันอะ
อ่า
มีบ้าออกสื่อไม่ได้หรอก
อุ้ยจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ทั่วไปทั่วไป
ทั่วไปเรื่อย
เออ
เล่นละครบ้างอะไรบ้างคือเราสองคนบางทีเราชอบอะไรเหมือนกัน
ๆใช่ครับ
เออ
เช่น
สาว
การ์ตูนการ์ตูน
อ๋อเหรอมีคุยเรื่องสาวกันไหมคะพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอโอ้โห
เราปฏิเสธเร็วอ่ะ
โอ้โห
ปฏิเสธเร็วมากเลยอ่ะ
มีพิรุธมากพี่เก๋
คือพี่อะตอบแล้วพวกเนี้ยชอบไปแซว
อ๋อ ถ้างั้นสัมภาษณ์พี่เกดคนเดียวก็ได้
ไม่มีไม่มี ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่ <laughs> แซวแซว
พอแล้วมั้งผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ
อ่าโอเคพี่เกศเขินไม่ไหวแล้ว
ละครฝากละครลูกหน่อยอ่ะ
โอเค อ่ะก็ฝากละครนะครับไม่ว่าจะดวงใจเทวพรหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมหรือว่าเรื่องของแบบน้องๆทุกคนในซีรีส์นี้ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเท่าที่ผมเริ่มเห็นการถ่ายทำอ่ะโอ้โหแบบละเอียดมากตั้งใจมากภาพสวยมากอยากให้ดูกันน่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าติดตามของช่อง3ครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ